สวัสดีค่ะ วันนี้มีหลายท่านนะคะ สงสัยกันว่าถ้าเราจะเพาะปลาเพาะกบเนี่ยอุปกรณ์ต้องมีอะไรบ้าง วันนี้เรามาดูนี่นะคะ หัวใจหลักเลยนะคะ เจ้านี่ค่ะ ซินนาเฟกนะคะซินนาเฟก กล่องเนี้ย กล่องละประมาณราคาอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ ใช้ได้นานอยู่นะคะ ประมาณ ปีหนึ่งค่ะ แต่ว่า อายุการเก็บรักษาของเขาก็อยู่ได้ประมาณสี่ปีค่ะ แล้วก็จะมีเจ้ายานะคะมูทิเลียมเอ็มค่ะ เห็นไหมคะ ราคาเนี่ยมันก็จะมีของนอกกับของไทยนะคะ ของนอกนี่จะแพงหน่อยค่ะ กล่องหนึ่งก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ส่วนของไทยเนี่ยก็ราคาจะอยู่ที่ประมาณ ถูกกว่าครึ่งหนึ่งค่ะ คุณสมบัติใช้ได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็จะมี เข็มฉีดยาค่ะ เข็มฉีดยา แล้วก็จะมี นี่ เจ้าน้ำเกลือค่ะ แล้วก็ โกงบดยานั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้พานพันปลาขอแนะนำอุปกรณ์การฉีดปลาและกบแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย มาขอบคุณลูกค้าก่อน ขอบคุณค่ะนาวาสวัสดี ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย